โยมที่มาร่วมบุญร่วมทานภายในวัดก็รวบรวมมาได้เป็นจำนวนเงินหลายหมื่นบาท ซึ่งจำนวนเงินหลักหมื่นในสมัยนั้นก็ไม่ใช่เงิน
สอบถามรู้สึกยังไง
ดีดีครับ
ดีคืออะไร
ดีเบาตัวเบา
เบาตัวเลยใช่ไหม
ครับ
ตอกเจ็บไหมเวลาตอก
ตกไม่เจ็บครับ
ไม่เจ็บนะ
ได้แรง
ได้แรงนะ
ครับได้
เออโอเค ก็ขออนุญาตเอารูปไปเผยแพร่นะ
ครับผม
ขอบคุณครับ